อย่าห่วงแต่บัฟนะแล้วก็ชุบเพื่อนกันด้วยนะ
พี่เราคนยัง
ไอ้หลำพอยหลับมึงคือโฟกัสไฟหน้าหลำยิงประมูลมาสัก2-3 เม็ดก็พอ
เราคนด้วยนะเราคนด้วยนะ
เดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเอง
ไอ้เคสลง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  เอามันดิเอามันดิ โดดมาหน้าบ้านมันโดดมาหน้าบ้าน มันโดดมาหน้าบ้านจะขึ้น R33 จะขึ้น R33 ไอตัวถือโซ่อะ
ยิงล้อรอยิงล้อรอยิงล้อรอ
พี่หม่องไม้พี่หม่องไม้ใครไม้ไหนก็ได้
เราต้องลงก่อนนะเว้ยในการไฟอ่ะเราลงก่อนเราจะได้เปรียบ
ถ้ามันลงก่อนเราถอยเราถอยออกมาปุ๊บระยะหนึ่งให้แบบลงรถไม่โดนอีโมเก็ตใช่ไหม
รถขาวเขาอยู่ไหนวะพี่รถขาวอะ
เฮ้ยสำคัญสุดนะเว้ยสำคัญสุดเรื่องกฎย้ำเหมือนเดิมนะเว้ยกฎมารยาทแฟร์เพลย์แล้วก็ เฮ้ยใครทำผิดพลาดไม่ด่ากันนะเพื่อนเราอะไม่ด่ากันเองนะ
แล้วก็อย่าหลุดด้วยนะคำพูดอ่ะ
แม่หนูแยก
ถ้าเราตกคนนึงหรือว่าเขาล่วงคนนึงอ่ะถ้ายังไม่มีคำสั่งให้ลงอ่ะอย่าลงนะอย่าลงย้ำเลยว่าอย่าลง ถ้าไม่มีคำสั่งจากลำหรือว่าจากคนสั่ง
ใครอยู่ไหน
อะไรมาเลยเปล่า หรือว่าไงใส่กระสุนอยู่
จะหาเลยเหรอเพราะว่ามันบอกว่ามันจะนัดอ่ะ มันจะเอาเลยอ่ะ
มันจะนัดเลย
ทำไมวันนี้รถเราน้อยจังเลย
งั้นไปจิ้มบ้านมันก็ได้งั้นไปจิ้มบ้านมันก็ได้ไปจิ้มบ้านมัน
เดี๋ยวหนูแยกกินข้าวแป๊บนึง
ไปน้ำที่กูจำทางได้
ตามพอส
มาตามมา
เอาจริงขับเร็วก็ได้นะขับเร็วก็ได้เลยนะ
เดี๋ยวรอกัน
ว
ังนะมันมีข้อเสียเยอะนะมันแบบมันออกมาเล่นข้างหน้าแล้วมันเอาศพ เข้าบ้าน
เข้าบ้านมันล็อก
เส้นบ้านไม่ค่อย work ครับถ้าไม่มีระเบิด
เฮ้ยมันคนพกระเบิด
เอาระเบิดให้เอาระเบิดให้
พกไปยังพกไปยังพกระเบิดไปยัง
เอาพกให้เดี๋ยวพกให้
โอเคโอเค
บัตรประกันอาวุธมีทุกคนแล้วใช่ไหมเช็คด้วย แล้วก็ถุงห่อ
ระเบิดเอามายัง
เอาเดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยวเอา
เราไปเอา
เอามาสัก2-3 อันด้วย
อยู่หน้าหมูหรอหน้าหมูอยู่หน้าหมูนะเพราะเราอยู่หน้าหมู
อันน้อยไปเปล่ามันต้อง ระเบิดสามประมาณ3 ประตูนะทำได้รอบเดียวเอามาหมดเลยในตู้อ่ะ
เราเสียเปรียบไปนะ
ยังไงก็เสียเปรียบไหมเพราะว่า
มันเก็บในรถได้นี่
กว่าจะระเบิดกว่าจะอะไร
ด้วยเห็นด้วย
งั้นก็ไม่ต้องเล่นในบ้านงั้นน่ะถ้า
นั่นแหละรอ
ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดูให้ก่อนก็ได้
กล่องซ่อมมีกันหมดแล้วใช่ปะ
ดูกล่องซ่อมด้วยนะ
มีครบเรียบร้อย
เซ็งตรงที่แบบมันรู้ว่าเราอยู่ไหนเนี่ยมันไม่รู้เนี่ย เซ็ง ให้มันยื้อได้ เรื่องเล่นได้มึงเข้าใจปะ
เฮ้ยเขาส่งจีมาแล้วบอส
มาเลย
บ้านมาแล้วอ่ะ
บ้านเยี่ยมมาก
ตรงไหนตรงไหน
หน้าคุก
หน้าคุกเอาไปรวม
ยาทิพย์เหรอ
ไปรวมโบสรวมโบสรวมแอร์ดรอโบสเดี๋ยวจะไปพร้อมกันมาเล่นตรงสะพานมาเล่นสะพานมาเล่นฉลาด
ก็คือรวมมาไอ้ดอกบทใช่ไหมรวมไอ้ดอกบท
ใช่รวมไอ้ดอกบท วางเลยมันเซตที่เล่นนะเว้ย
สะพานตรงไหนวะ
สะพานบ้านสะพานโปโปไอ้
ใครทหารเหรอ
ใกล้ใกล้บ้าน
ใช่ใช่ใช่
มันจะโยนน้ำเหรอศพโยนน้ำเหรอ
กัน เอา
ส่งจีมาอยู่ไหนนะ
สะพานโพปูเรียก
ปูอ่ะแถวทำทองอ่ะ
อ๋อไอทางเข้าเมืองจากบ้านมันนั่นแหละ
ระวังเลยทางนั้นอ่ะมันแคบ
ลอง
ว่า
ระวังมันอุ้มส่วนนะพี่
เอาใกล้บ้านนี่
อุ้มเพื่อนไปอ่ะ
อ๋อได้
ผมเดี๋ยวผมไปส่องให้ก่อนใจเย็น
รออยู่บนลำ
ให้มันเล่นอะไรกันวะงง
นู่นนะพี่ที่เก็บปูอ่ะสายมือตรงค่ายทหารไออุโมงค์นะ
มันส่งไม่โยนศพอ่ะไม่โยนศพก็
ข้างบนเปล่า
ส่วนก็โฉบไปโคเคนเลย
พี่คอยมองอันนี้ด้วยนะคอยมองมันอุ้มศพแล้วมันขับรถออกไปทิ้งไกลๆอ่ะ
ก็ต้องตอดล้อมันก่อนละตรงนั้นอ่ะตอดไปเลย
พวกพี่ช่วยกันเอามันเลย
ปืนต้องประกบหน้าประกบหลัง
อย่ามองแต่บับนะแล้วก็ชุบเพื่อนกันด้วยนะ
พี่เราคนยัง
ไอ้ลำพอยหลับมึงคือโฟกัสไฟหน้าลำยิงประมูลมาตั้ง2-3 เม็ดก็พอ
เราคนด้วยนะเราคนด้วยนะ
เดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเองกู
ไอ้บอลไม่ขับเองเหรอครับ
ไม่ผมใส่กระสุน
ได้กระสุนอยู่
เราก็เลยนะพี่
ตรงไหนโฟกตรงสะพานซ้ายสุด
ระวังกระเด็นนะ
ใช่พี่ซ้ายสุดตรงค่ายทหาร
ต้องเป็นไอเลี้ยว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 โฟกัสในไฟแล้วไอหมองเขาไปไล่ประมูล
จะเห็น
เดี๋ยวกูไล่ประมูลด้วย2 คันมี2 คัน
เกตโอเชียนซ้ายสุด
มีข้าวยังครับ
ทันแล้ว
พี่จับพี่กินข้าวยังพี่
พอแล้วเนาะ
คอพี่ชัดปะคอพี่ชัด
มันจะเต็มหูหนูไง
เสียงดังๆนะพี่จะบัมมันออกได้ป่าวะเฮียมันอยู่กลางสะพาน
มาเล่นกัน
มาลง ต่อบอลเลย
เดี๋ยวถอยหลังบางให้ประมูลถอยหลังยิงก็ได้ถอยหลังไปยิง
หาอยู่เลยไม่เจอเลย
ไปเตยยังเด่น
มันอยู่
โพปูหรือเก็บปู เก็บปูหล่ำใช่ไหมเก็บปูหรือโพปู
เก็บหรือโพ
น่าจะเก็บ
944
เก็บ
อ๋อเก็บ
944 944
สะพานค่ายทหารอะ สะพานใน
มันจะเล่นที่แคบให้ปืนเราวนไปไม่ได้ไง
ใช่ไง
ปั๊มอะสะพานอะ
เหมือนเราโง่ไอ้เหี้ย
เราเล่นในอุโมงค์นะพี่
เราก็บัมแล้วก็บีบมันไปเล่นตรงอื่นก็ได้มั้ง
เออผมว่ามันจะเล่นที่แคบไป
ไม่มันเดี๋ยวมันก็จะพูดว่าอย่าแตกไฟกลับมา ช่วงตรงนี้เลย
พอเราชนะแน่นอนสู้
ดันให้มาหลุดเลย
แต่เราส่งงั้นคราวหน้าเราก็รีบเซตที่แล้วส่งจี
ไม้ของบ้า
ไม่ถ้าอย่างนั้นอ่ะพวกพี่อ่ะต้องอ้อมรอเว้ยแล้วให้กลุ่มใหญ่อ่ะเข้าอีกทางเว้ยแล้วพวกพี่อ่ะอ้อมไปรอเข้าอีกทางเว้ย
ได้ เจอไอเจอมันก่อนเนาะไอเจอมันก่อนเร็วเจอมันแล้วบอก
ได้ ถึงปั๊มซ้าย
ระวังข้างในก็พอระวังหลุดเข้าไปในวงปั๊มยัดเข้าไปด้วย
ไปเข้าทางค่ายทหารนะไปอ้อมหลังอ่ะแล้วก็บอกพี่เมเอกว่าจะชนตอนไหน
มันยังเจอมันยัง
ชอมาขึ้นจากสลิปก็ได้ให้ชอสลิปนั่งคนเดียวสลิปนั่งคนเดียว การนั่งมันคู่นะเวลาโดนมันจะได้ช่วยกันได้
พี่นนท์เขาบอกว่าส่งให้ในฮอตไลน์สภานะ
ไป กลุ่มใหญ่อย่าลืมที่ป้าบอกนะว่าโฟกัสลงที่รถคันสีอะไรที่คุยกันมา
อย่าลืมอย่าปล่อยรถหลุดนะ
เปิด shouting ไปเลยก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวลืม
ไอ้เรื่องเจอมันยัง
มันอยู่บนสะพานพี่มันอยู่บนสะพานเนี่ยแหละไอ้สะพานยาวๆเนี่ย
ไม่มีเตรียมตัว รอคุมเพื่อนนะ
ได้อย่าเพิ่ง
มันไม่ได้อยู่ในอุโมงค์นะมันอยู่หน้าสะพานมันอยู่ตรงสะพานเลยใช่พวกพี่ไปเข้าอุโมงค์อ้อมหลังได้
ปิดเป๋ากันพลาดด้วยปิดเป๋ากันพลาดด้วยปิดเป๋าด้วย
ขึ้นมาขึ้นเลยขึ้นมาเลย
อย่าลืมปัดก่อนนะพี่
ตามมา
ล็อกรถกันด้วยอีกทีนึง
ไปลุย
ขอไฟพี่ขอไฟดังๆ
หลับมาปะเนี่ย
ไม่กูไปอีกทางนึง
คอไฟดังๆนะเว้ยช่วยกันคอนะกระจายเสียงดังๆนะดังๆเลย
ได้มีส่วนร่วมกันนิดนึงเว้ยเอาหน่อย
ภาพรวมบอกเพื่อนหมดเลยพี่คอมาให้หมดอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบชนนะคุยกับปืนเราที่อ้อมไปด้วยปืนเราอ้อมไปถึงยัง
นี่ตอนนี้อยู่ตรงทางแยกองุ่น
ตกจีมาที่มันอยู่ไหนวะกูงงว่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นไปเพิ่งขึ้นไป
944ตรงปั๊มอ่ะใช่ป้าเลี้ยวที่มันอยู่อ่ะ
ใช่มันอยู่ตรงสะพานมันอยู่ตรงสะพานเนี่ยสะพานค่ายทหารอ่ะ
ก็ขวาสะพานเลยถูกปะ
ใช่อยู่หน้าสะพานเลยอยู่หน้าสะพานเลยอยู่ระหว่างสะพานเลย
เต็นรถไกลๆอะไรเงี้ย
มันจะรอชนในอุโมงค์แน่เลยใช่ไหมพี่
ไม่มันอยู่หน้าอุโมงค์อีกทีเว้ยมันอยู่หน้าอุโมงค์เนี่ยอยู่ตรงสะพานเลยเนี่ย
ส่งไปให้แล้วหลับ
มันแอบยิงฟรีได้นะ
อ๋ออยู่หน้าสะพานนะ
พวกพี่อะไปยิงหลังไฟมันให้ได้เลยเดี๋ยวผมยิงหลังไฟเราเอง
เข้าทางปั๊มนะเข้าทางปั๊ม
เข้าทางปั๊ม
ดูเพื่อนด้วยอย่าบ้า
พี่ดูกงดูเกาะเลยนะพี่
กักศพด้วย
ถึงไหนกันแล้วอ่ะปืนสองกระบอก
ถึงแล้วพี่อยู่หลัง
ถึงแล้วมาเล่นบนสะพานมาเล่นบนสะพานด้วย
โอเคโอเคกลุ่มใหญ่ถึงไหนแล้ว
กันมากลุ่มใหญ่อยู่ตรงแถวปั๊ม
กลุ่มใหญ่จะถึงปั๊มแล้วกลุ่มใหญ่จะถึงปั๊มแล้ว
ตกเล่นยากนะอย่าตกนะสะพาน
น่าจะ ปั๊บไปเลยปั๊บไป ออกไปเลยนะตอน
เข้าแล้วบอกนะให้เข้าแล้วบอก
ปืนเยอะๆนะเพื่อนๆฟังปืนนะ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
ถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้ว
ปืนพร้อมแล้ว กลุ่มใหญ่พร้อมแล้ว
9 คันเขามีประมาณ9 คัน
บอกเขาแล้วบอก
แม่ทั้งนั้นมาเลยกลุ่มใหญ่มาเลยกลุ่มใหญ่มา
เข้าเลยนะ
บัมเลยบัมเลย
มาเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปเลยไปเลยบัมเลย
ไปโอเคเอาหน่อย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 เมมนะเว้ย
ชนเลยชนเลยพี่
อยู่หลังสามอยู่หลัง
นะ
หลังสามอยู่หลังซ้ายหลัง
สามอยู่หลัง
นั่งสี่ประมูลนั่งสี่นะ ประมูลนั่งสี่นะพี่ประมูลขาวนั่งสี่นะ
อย่าบัมแรงอย่าบัมแรงนะอย่าบัมแรง
บัมด้วยอยู่ด้วยกันบัมอยู่โซนเดียวกันไว้บัมโซนเดียวกันไว้
ระวังล่วงระวังล่วงด้วยระวังล่วง
ระวังตก
รถสี่ระวังล่วงนะรถสี่ระวังล่วง
ใครล่วง ใครล่วง
ล่วงรอเปล่าพวกมัน
มันล่วงมันล่วงกำลังกลับมา
ไม่ต้องแบบชนหนักมากเดี๋ยว
หน้าหน่อยพี่ เพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนอยู่ข้างหน้า
พยายามกลับไปรวมกับเพื่อนให้ได้
ไม่มึงไม่ต้องบัมเยอะเลย
บัมกันเป็นโซนหน่อย
ให้โซนมันยิงอ่ะ
บัมเป็นโซนบัมเป็นโซนบัมเป็นโซน
เอาโฟกัสแท็กขาวอ่ะโฟกัสแท็กขาวเราอ่ะ
รถสี่ระวัง
ในโซนมันตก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 คนนึงมันตกคนนึง
เอามันมีของเราแล้วนะแท็กขาวล้วนอ่ะโฟกัสแท็กขาว
นั่นแหละแท็กขาวเรา
ไอ้ตอนตกไปชนตอนชนตอนได้ตก
พี่โฟกัสขั้นไหน
อีตอนล่วงอีตอนล่วง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอคำสั่งเพื่อน
รถรีบล่วง
มันล่วงสองคนแล้วนะ
รถเราล่วง
ล่วงคนนึงนะ
ล้มอีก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 
ฟังมารอฟังเพื่อนรอ
เฮ้ยเกตกรุ๊ปเกตกรุ๊ป
ไปลงเลยเจอหาลงหาที่ลงเลยหาที่ลง ลงเลยเจอลงเลย
เฮ้ยเกตลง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 
เจอลงเลยสวย
เอามันดิเอามันดิ
ลงลงลง
ยิงตัวไม้มองเอ้ยยิงตัวไม้ให้หน่อยยิงตัวไม้เยอะยิงตัวไม้เยอะ
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเกลียวสวย
อย่ามองอย่ามอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม้มาเอาหลังไปคนหนึ่งดิไม้มาเอาหลังไปคนหนึ่ง ไอ้ตังกวยเล่นหลังไฟตังกวยเล่นหลังไฟซ้ำไปซ้ำไป ชุบไปชุบไปชุบฟรีชุบฟรีชุบฟรีชุบไป ไอ้มึงอุ้มศพมันมาดิมึงอุ้มศพมันมาด้วยดิ วางไว้วางไว้วางไว้
เพื่อนโฟกัสศพเพื่อนคาตีนไว้เฝ้าศพไว้
เฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วยพี่ถุงเฝ้าไว้พี่ถุงเฝ้าไว้พี่ถุงเฝ้าไว้เลยนะพี่ถุง
เอ้ยปิดตัวชุบโฟกัสปิดตัวชุบมีดเยอะเล่นมีดเยอะโฟกัสปิดตัวชุบดิ ถือศพมันไว้ดิถือศพมันไว้ถือศพมันไว้ แล้วปิดตัวชุบ สวยสวย ถือศพมันถือศพมันถือศพมัน
โง่ไอ้ปัญญาอ่อนที่โง่ขยะ
เราขับนายจัดไอ้เหี้ยเราขับ
สวยโดนผู้หญิงกูแทง ไปดิพาตีนพาตีนไปดิศพมันอ่ะ
เออ
ใครว่างใครตายเข้าวอใหม่ด้วยนะอย่าลืมเข้าวอเท
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ไอ้ไข่กับรถน้อง
เฮ้ยน้ำศพดิน้ำศพดิมีกระสอบถึง20ป่ะ
กลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้าดิกลุ่มห้าดิกลุ่มห้ากลุ่มห้าเร็ว
มีศพกลุ่มห้ามีศพมากลุ่มห้า
ๆมาหาพี่หน่อยนิดนึง
บอสเดี๋ยว
กลุ่มผมขาดสาม
ตัวปืนอยู่ไหนตัวปืนอยู่ไหนตัวปืน
ทางนี้ค่ะหนึ่ง
ตัวปืนอยู่ไหนตัวปืน
ขาสองขาสองขาสอง
เดี๋ยวพี่คิวไปกลุ่มห้าก่อนพี่คิวไปกลุ่มห้าก่อน
ใครขาดอ่ะ
กลุ่มห้านี่ใครไม่มีศพไปเท่าไหร่แล้ว
ไปถุงขาด
เท่าไหร่
ถุงขาด
20 20
20มันขาด
19 19
19
ชอบคิดเอ้ยไม่ใช่คิดว่าเป็นไงบ้างอ่ะคิดว่าคนกลับปะ
จบไปเปล่าแต่มัน
ลองก่อนก็ได้นะ
กักเลยกักเลย
กักก็ดีนะเพราะว่ามันพวกมันน่าจะ
ก็ห่อไปก็ได้ห่อไปเลยก็ได้หลับจังหวะนี้ห่อไปเลยก็
ห่อเลยมารวมเลย
ลงรถลงรถ
เดี๋ยวนับให้ลงมาพร้อม
ใครมีห่อ
ไปห่อที่บ้านไปห่อที่บ้าน
อยู่ไหนพี่หลา
จะไม่มีห่อให้ไปที่บ้านเลยทำไมไม่เตรียมอ่ะ
งานบ้าน
รวมบ้านรวมบ้าน
ไป
แต่มันมีคนมีเหลือดิ
ลุงโฟกอยู่ไหนโฟกลุง
ไม่อยู่ไหนจ้าไม่
ไอ้หลามอยู่หลังไฟอะมารับไอ้หลามเดี๋ยวนี้นะ
พี่ไหน
ผมถามหน่อยนี้ว่าปืนอยู่ไหน
โฟกหายลุงโฟกหาย
ตัวปืนอยู่ไหนตัวปืนอ่ะตัวปืน
อยู่ไหนครับ
อาร์สามอาร์สาม
พี่โฟกอยู่ในวอนี่
ไม่เอาสามอยู่รถจอดอยู่
ผมไม่เห็นมีผมไม่เห็นมีเลย
เขาอยู่ไหม
ผมไม่เห็นมีเลยสักตัว
หายจากวอนะลุงโฟกหายจากวอนะ
เออไม่อยู่
ไอ้ลุงโฟกตกไปตายหรือเปล่าวะ
ตกไปข้างล่างเปล่า
เช็คคนหนึ่งอะ
ไม่มีศพอ่ะไปหาลุงโฟก
ใครไม่มีศพอะลองไปหาตรงสะพานน่ะถ้าไม่เจอ
หาคนสองคนก็พอละมั้ง
ก็นั่งมาเลยหยิบศพมาสอง
ใครหลุดหรือเปล่าอยู่ที่เนี่ยดูด้วยศพใครหลุด
ศพใครหลุดหรือเปล่า
ผมศพผมหลุดกลับมาเอาที่ตีเลยเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตีเนี่ยตรงที่ตีเลย
โอเคกำลังไปเอา
แล้วเราเข้าวอลหมดเลยเข้าวอลเลยใครยังไม่เข้าวอลเพื่อนเลย
ไม่เจอลุงโฟกนะไม่เจอ
แกหรือเปล่า
รู้เหมือนกันช่างลงเดี๋ยวลุงก็มามันไม่น่าจะหลุดละ
ไม่โดนอุ้มเดี๋ยวหมอก็ช่วยเองอะ
เออ
ศพหลุดมีใครเห็นศพผมไหมอ่ะ
เมื่อกี้ตังกวยบอกไง
ไม่ได้ไม่แจ้ง ticket จบแล้วก็มันก็จับเวลาไว้ว่าเท่าไหร่
ไม่ได้ห่ออยู่ดี
ผมอะไรแคสพี่พวกแคสไม่อยาก
R33 ก็อีตอนล่วงหมดถูกไหมเมื่อกี้
ใช่รถจอดได้
2 1ห่อเลยห่อเลย จดเวลาส่วนตัวกันไว้ด้วยจดเวลาส่วนตัวไว้ด้วย
สองทุ่ม 31นะ สองทุ่ม 31
เออกูรถไฟ
เอากักศพอย่าเอาไว้ริมกำแพงอย่าเอาไว้ริมกำแพงล็อกประตูตลอดนะทุกที่นะมึงล็อกให้ด้วย
มากอย่าริมมากเดี๋ยวมันเด้งออก
เฮ้ยนับศพอีกรอบนึงดิลองอุ้มนับศพอีกรอบนึงเช็คศพ
เดี๋ยวฝากเช็คด้วยอย่าผมไปช่วยเพื่อนก่อน
เอาแบ่งกันนับแบ่งกันนับแบ่งกันนับก็ได้นอกนั้นเซตเลยนอกนั้น
กลุ่ม5ดิกลุ่ม5ดิ
กลุ่ม5หน่อยกลุ่ม5หน่อย
มึงลงรถไม่ได้
ลุงเป็นไงบ้างรายงานสถานการณ์
มันกำลังเอา R33 ลงมาแล้ว
ใครว่างอุ้มศพหน่อยเร็วๆครับ
มึงอุ้มศพจู
ไม่ให้ลงน้ำได้ใช่ปะจะได้ลงน้ำ
อุ้มศพเข้ามาหน่อย
อย่าลุงอย่าลงน้
ฮะไม่ได้อุ้มนะว่ายเฉย
ห้ามหนีลงน้ำสตอรี่อ่ะ
โอเค
ภาพลักษณ์เนาะภาพลักษณ์ผมกด
แต่กูจะตายตอนเนี้ยสองโต
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
18 ศพศพเจไดกัน
อยู่ที่โพแล้ว
ได้เดี๋ยว
ตำรวจจะไม่ไหว
ตรงไหนวะลุงไม่เห็นว่า
ไหวพี่เดี๋ยวรีบกลับไป
ข้างล่างใต้สะพานใต้สะพาน
กำลังถึงแล้ว
ใต้สะพานที่ไฟกัน
ค่ายทหารหรือว่าฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามค่ายทหารครับ
ฝั่งตรงข้าม
R33 มาแล้วเด้อ R33 มาแล้วนะ
เอ้ยต้องรีบมานะต้องรีบเคลียร์แล้วรีบกลับมาช่วยเพื่อนนะเว้ยเราออกมากันหลายคนนั่นเนี่ย
ข้างล่างเยอะกว่าข้างบนนะข้างล่างรีบกลับไปเลยรีบกลับไปเลยรีบกลับไปเลย
สามโตนะตอนเนี้ย
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง